พ่อหลวงพ่อเจ้าขาลูกจนใจจริงๆนะเจ้าค่ะขอให้หลวงพ่อเนี่ยนำพาไปหาสิ่งนี้หน่อย
นี้เป็นความศักดิ์สิทธิ์มันไม่ใช่จะมีเขาเลือกเราแล้วเราก็ต้องกระทำ
ผมขอครั้งเดียวเลยนะหลวงพ่อ
อันนี้เราเรารู้อยู่กับใจ
พออีกสองสามวันมีจดหมายมาที่บ้าน มีคนสละสิทธิ์
ไม่น่าเชื่อ
เที่ยวแล้วปังเพิ่มพลังชีวิต ธรรมชาติมอบความจริงที่เรียบง่ายให้กับโลก แต่ในอีกมิติ ความเชื่อเหนือธรรมชาติกลับมอบพลังใจในการดำรงชีวิต ให้ดำเนินไปได้อย่างมีความหวัง
เมื่อสมัยอยุธยา เวลาพม่ายกทัพผ่านบ้านบางไม้ไหม้ของเราเนี่ยผู้หญิงคนแก่เด็กจะหนีหลบภัย ส่วนชายฉกรรจ์อยู่ต่อสู้กับพม่าทำให้ผู้ชายตายหมดหมู่บ้าน ผู้หญิงเป็นม่ายกันทั้งหมู่บ้าน จึงเรียกหมู่บ้านนี้ว่าบ้านบางไม้ไหม้ตั้งแต่นั้นมา
ชุมชนบ้านทรงไทยโบราณ อยู่ติดริมแม่น้ำท่าจีน ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ มีความรุ่งเรืองทางด้านศิลปหัตถกรรม อายุยาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปี มีสำเนียงพูดเหน่อเป็นเอกลักษณ์ ดำรงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม การงานก้าวหน้า การเงินมั่งคั่ง สุขภาพที่ยั่งยืน ความรักสมบูรณ์แบบ ความมั่นคง แคล้วคลาด สิ่งเหล่านี้ล้วนคือหมุดหมายสำคัญที่ทุกคนต่างไขว่คว้า ดังเช่น วัดอาน ที่ได้รับความศรัทธา มีความเชื่อในพลังพิเศษเหนือธรรมชาติ ด้านการงาน
เมื่อประมาณ สี่ห้าร้อย ปีที่แล้ว วัดแห่งนี้ก็เป็นที่พักของกองทัพพม่า ก็มีพาหนะก็คือเป็นช้างม้า เวลารุ่งเช้าเนี่ยก็จะเดินทางต่อไปยังกรุงศรีอยุธยา ก็ทิ้งไว้หลังวัดมากมาย ก็เลยเรียกวัดนี้ว่าวัดอาน อานตรงนี้มาจากอานม้านั่นเองค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือหลวงพ่อในโบสถ์นี่เลยนะคะ ตอนนี้ได้ถูกขนานนามว่าหลวงพ่อจันทรังสี
สมัยก่อนป้าเลี้ยงกุ้ง ป้าก็ไปขอบอกหลวงพ่อว่า ถ้าขายกุ้งทั้งบ่อหมดเนี่ยได้ยี่สิบหมื่นอ่ะ ป้าก็จะมีลิเกให้ แล้วก็ได้ส้ม พอเราได้เราก็มาแก้
ไปสมัครงานที่ไหนแล้วเขาไม่รับอะไรเงี้ย แล้วมาที่เนี่ยก็คือท่านก็ได้ ไม่น่าเชื่อ เวลาไม่สบายใจก็มานะ อยากเอาข้าวต้มมัดมาถวาย ก็เลยเอามาถวายท่าน แล้วก็มาขอพรท่าน
ลูกสาวผมนี่จะสอบบรรจุแล้ว ผมขอครั้งเดียวเลยนะหลวงพ่อไม่ต้องสอบกันหลายๆครั้ง ติดลำดับที่สามสิบเอ็ดเขาเรียกตัวถึงลำดับที่สามสิบก็ยังไม่ถึงลูกสาวผมมีจดหมายมาที่บ้านบอกมีคนสละสิทธิ์สรุปแล้วได้ฮะ ส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะมาในเรื่องของข้าราชการทหารอะไรอย่างเงี้ย
ความเชื่อหลอมรวมเป็นแรงศรัทธา ทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นที่เล่าขานและเป็นตำนานจวบจนถึงปัจจุบัน
ถึงนางบางไม่ไหม้ไร้ผัว เปรียวเปล่าเศร้าหมองมัวหม่นไหมคราวใครใคร่ฝากตัวต่อไม้หมายเอ่ยพร้อมจิตคิดจะได้ดับไม้กายมีเชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสวิถีชีวิตชนบทได้ที่บ้านบางไม้ไหม้และมากราบนมัสการหลวงพ่อจันทรังสีที่วัดอานแห่งนี้ค่ะ
ทุกตารางนิ้วบนแผ่นดินไทยล้วนมีวิถีธรรมเนียมความเชื่อความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมากมายหากต้องการไปขอพรขอพลังพิเศษเกี่ยวกับการงานความก้าวหน้ายังมีสถานที่อื่นๆที่เราได้รวบรวมไว้จากทั่วประเทศ ชุมชนที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งนอกจากจะมอบความสุขทางกายยังมอบพลังพิเศษให้กับจิตใจแก่นักท่องเที่ยวที่มาเยือนได้อีกด้วย เที่ยวแล้วปังเพิ่มพลังชีวิตการงานก้าวหน้าวัดอานชุมชนบางแม่ไม้จังหวัดสุพรรณบุรี
ไอ้ไอ้เห็นเราเห็นทุกวันแหละมาทุกวันเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขามาเรื่องอะไรเราไม่ได้มานั่งคุยกับเขานะเราก็อยู่บ้านเรา